วันนี้พามาอัปเดตต้นมะตาดด่างค่ะ ตัวนี้ โตขึ้นเยอะแล้วค่ะ เลี้ยงง่ายมากเลยอะ่ะ ยังไม่ได้เอาลงดินเลยค่ะ แต่ว่ามีสิ่งที่งอกออกมาใหม่ก็คือ หน่อค่ะ กิ่งใหม่ กิ่งใหม่ ไม่ใช่หน่อ เรียกกิ่งใหม่ค่ะ กิ่งใหม่ แต่กิ่งเนี้ยออกมาเนี่ย ไม่ด่างเลย สันนิษฐานว่าจะเอาตอจากตอมะตาดที่ตอต้นมะตาดค่ะ ที่ไม่ด่างมาทาบกับตัวด่างเนาะ เพราะว่าอมดูจากตรงนี้แหละ น่าจะใช่ค่ะ เพราะว่าตัวทาบ ทาบมันอยู่ระหว่างนี้ อันนี้ก็ออกมาใหม่ อันนี้ออกมาใหม่อีก เพราะว่าผมเด็ดกิ่งตรงนี้ออกไปอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแทงกิ่งตัวใหม่ออกมา เด็ดใบออกไปเนาะ แล้วก็มาดูที่ยอดใหม่ตัวนี้กัน พออันนี้มันเลยขึ้นมาแล้ว พอเลยขึ้นมาตัวนี้ด่างค่ะ เห็นไหม แสดงว่าต้นเนี้ย ตอมันจะเป็นตัวไม่ด่าง แต่พอตัวที่ทาบข้างบนเนี่ยตัวด่าง สวย สวยมากเลย อุ้มชอบมากเลยค่ะ ใบไม่เหี่ยวไม่แห้งไม่ร่วงเลย ดีมากค่ะ เหมาะกับการแบบเอาไปปลูกที่บ้านได้เลยนะ บางทีเราก็ให้เก็บเก็บใบต้นไม้เนาะที่มันตกไปอะ โอเค อันนี้อัปเดตต้นมะตาดด่าง โอเค ผมจะเอาเขาออกไปเลย จะได้ไม่ต้องมาแย่งอาหารตัวด่าง จัดการเรียบร้อย ไปค่ะ อันนี้อยู่ไม่ได้แล้วลูกนะ โอเค เราต้องเอาออกค่ะ จะได้ให้ต้นเขาโตได้ดี ตัวไหนด่างก็ยังคงอยู่ไป ไม้ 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 ไม้ใบ ไม้ด่างอะค่ะ เราก็ต้องระวังนิดนึง ถ้าเขาไม่ด่างแล้วเขาไม่แย่งอาหารเนี้ย เราจะเลี้ยงต้นที่ด่างเราก็ควรจะเด็ดไอ้ตัวที่มันไม่ด่างออกไป ส่วนตัวเนี้ยเขาก็ยอดใหม่ตัวเนี้ยเขาด่างค่ะ เก็บไว้ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ